ก็มีปฏิทิน วัดหนองใหญ่ เราก็จะทำการแจกให้ญาติโยมพวกนี้เนาะเป็น ของชำร่วยเนาะหรือก็มีพระนะโยมเนาะ มีหลวงพ่อรวยนะพร้อมปฏิทินนะกองละ1ชุดนะก็จะแจกให้ญาติโยมเนาะ ในการที่มาร่วมกันเป็นเจ้าภาพนะกองกฐินกองละ 1,000 บาทนะก็ญาติโยมมาร่วมทำบุญเราก็มี ของชำร่วยให้นะก็มีนะ หลวงพ่อรวย นะแล้วก็มีปฏิทินให้1ชุดนะต่อ1กองนะโยมเนาะนะด้านล่างศาลาการประเรียน นะก็จะมีพระอาจารย์มหาสันตินะพระอาจารย์มหาเกณฑ์ภพนะท่านก็คอยแจกนะอยู่ด้านล่าง นะห้องกระจกที่เดิมนะโยมเนาะ
ฮะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ญาติโยมมาแล้วก็ได้บัตรแล้วนะก็
ก็ ไม่เป็นไร
เอ
สามารถ
เอา
าที่ใส่ได้ไปก่อน
นำไป
ที่ใส่ได้ไป
แล้วก็เดี๋ยวไอ้พุ่มไม่พอก็เดี๋ยวไปขอดอกเขาเพิ่มก็ได้ขออาจารย์อ่ะเราจะได้ถวายทีเดียวเลยไง
รับของชำร่วยได้ ก็ขอเจริญพรเนาะ
ไม่เป็นไรเอาเท่าที่ได้ ไปนั่งเสียบก็ได้นะพี่นั่งเสียบตรงในร่มก็ได้
นี่ก็ญาติโยมมาร่วมทำบุญ
เหรอ
กันในวันเสาร์
พี่เสียบทีละก็ได้เสียบทีละ 100ก็ได้ทีละ500ก็ได้พี่ปึ๊กปึ๊กไปเลย
ก็ พระคุณเจ้าก็คอยต้อนรับญาติโยมอยู่ด้านล่าง
อัดอัดอัดเยอะๆไปก่อน
เสียบเรียงเป็นแถวเลยก็ได้
อยู่ด้านหน้าวิหาร
เออ
เราก็มาสักการะหลวงพ่อสายรุ้งผู้เป็นประธานหลวงพ่อสายรุ้งของเรา
ช่างใหญ่ช่างใหญ่พาลูกศิษย์มาตัดผม